ระยะทางประมาณสามร้อยเมตร
ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล จะพาพี่น้องไปเบิ่งไปชม
ระยะทางประมาณสามร้อยเมตร
หมู่บ้านสีชมพู ซากุระเมืองไทย บ้านร่องกล้าแลนด์
เริ่มเหนื่อยแล้ว
แต่ว่าต้อง
สะใจกับการเดิน
ย่างขึ้นไปเทิงภูค่ะ ผ่าน เข้าไปในวัด
โอ้
วัดร่องกล้า
จากหนาวสิเป็นร้อนแล้ว
แล้วก็ย่างขึ้นไป
ไปต่อ
ประมาณสามร้อยเมตรค่ะ
ไปต่อ ไปต่อ
บรรยากาศดีวิวดีสวย เมื่อยแต่ว่าบ่ฮ้อนพูนเจดากับเฮียจอยออกหน้าแล้วไปแล้วไปแล้วอืม แต่ว่าสาวน่ะค่ายากน้ำกิน
รอดไม่รอด
<laughs> เป็นสีหิวๆก็เลยแวะกินโรงทาน บะหมี่ โจ๊กอร่อยอร่อยแล้วก็ ขึ้นไปนะคะ เราจะไปดูวิวสามร้อยหกสิบองศาที่นี่ อันต้นไม้เลี้ยวเห็นนี่ก็เป็นต้น นางพญาเสือโคร่งค่ะ หรือว่าซากุระ
น่าจะหนาว
เมืองไทย อ้าวจะถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจะถึงแล้ว วิวสวยบรรยากาศดี หมู่บ้าน ในหุบเขา ที่บรรยากาศดีโอโซนดี นอนพักที่นี่ งามบ่ค่ะพี่น้องงามบ่อุ้ยสวยงามหลายดอกไม้สีชมพูที่ท่านมองเห็นนั้นเป็นดอก นางพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทยค่ะอยู่ในหุบเขานี่คือหมู่บ้านร่องกล้า สวยงามผู้ใดมาพักก็มาเด้อค่ะเด้อมีโรงแรมมีรีสอร์ทมีโฮมสเตย์สาวในพักที่ล่องกล้าแลนด์ค่ะ เป็นโรงแรมรีสอร์ทสีชมพู สวยงามอลังการงานสร้างนะ ใครไม่ได้ขึ้นมาชมจุดนี้ถือว่าพลาด ถ่ายรูปแอคชั่นกันไป มากแบบใดจัดเต็มไปเลยวิวสามร้อยหกสิบองศา วิวพันล้าน โอ้ยสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนอนล่องกล้าเลน นอน วิวสวยๆบรรยากาศดีอายุยืนสิบปี <laughs> ไปหน้าหนาวจะได้วิวในเรื่องของความหนาวเย็นนะคะ แล้วก็ดอกไม้ออกดอกสวยงาม รีสอร์ทมันก็จะปลูกงามค่ะพี่น้อง อ่าแอคชั่นโอ้ย มองไปสุดลูกหูลูกตาสวยงามจริงๆอ่าเบิ่งชมวิวทั้งเทิงแล้วจังค่อยสิพาเข้าไปเบิ่งไปชมในบริเวณที่พักนะคะ โอ้ สดชื่น
จะพาไปกินข้าว
นี่แหละเขาว่าสดชื่นเหมือนยืนอยู่บนภูเขา แล้วก็จะพาไปกินอาหารเช้านะคะ ของโรงแรมที่เราพัก ชื่อว่าไฮตากแลนด์ สุดยอดมากค่ะ พี่น้องอย่าลืมเด้อ ตามรอยมาเที่ยวกันเยอะๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากเข้าดูอย่างมีความสุขแฮปปี้ไปกับช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล
โอเคสวยบักคักเลย ครับ
กับสาวในเมืองสว่างนะคะ จะพาไปกินไปเลาะไปเที่ยว
ฟังเพลงนะ
สวยมาก
สวยครับ
ฝากผลงานเพลงน้ำพร้อมเด้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง
รักคนมีหนวด
รักคนมีหนวดค่ะ สาวในเมืองสว่างร้องเองลำเอง แล้วก็เพลงของจำลองลิ้นเงินค่ะ หมอลำกรประยุกต์นำเสนอเพลงหมอยาหากใหญ่ ช่วงนี้มีสมุนไพรชากาแฟ ยาดี ให้พี่น้องได้เอาไปกินค่ะ เป็นเบาหวานความดันปวดเมื่อยมึนชาหูตาบ่แจ้ง โทรสั่งได้เลยค่ะ ส่งฮอดบ้านเก็บเงินปลายทาง ราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ บาท อย่าลืมนะคะ เบอร์โทรศัพท์ โอ้ย ค่าแต่ผากหลายลืม <laughs> โอ้ย วิวนี้สวยที่สุด นี่คนขับรถนำทางเฮียจอย อ่า เพิ่น เพิ่นเป็นผู้ออกหน้าพามา <laughs> ทริปนี้ต้องยกให้ น้องสาวกับน้องเขย พาเที่ยว เมื่อไหร่พี่น้อง ดอกนางพญาเสือโคร่ง หรือว่าดอกซากุระ เมืองไทยเฮาก็มีเด้อค่ะเด้อ เมืองไทยมีดีไปเที่ยวนะคะ เดินที่พวกเฮายืนอยู่นี่ ปกติเพิ่นก็ปลูกผักค่ะ แต่ว่าช่วงนี้อยากแห้งแล้งแล้วก็เก็บผักเบิดแล้ว เห็นแต่เงา เห็นแต่เงาเก่าเงาเดิม <laughs> โอ้ย ออนซอน ฝากเบอร์โทรค่ะ
คือจุดชมวิว หมู่บ้านหินร่องกล้า
โอ
หมู่บ้าน้สีชมพ
ยงามหลายคักหลาย
ูวิวสามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบ องศาวิวพันล้า
สวยงามอลังการงานสร้าง
น
โอ้
ต้องมาเองถึงจะเข้าใจในจุดนี้
พระอาทิตย์ก็ ยอดมาก ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมาก สั่งกาแฟเก้าดีคอฟฟี่พาร์ทได้เด้อค่ะ สั่งเก้าดีเฮิร์บได้ สั่งดีทิปได้ ส่งถึงบ้าน
เอามือหน่อยครับ ต้องบ่ายมันซะก่อน
ตอนนี้ลงมาจาก
แป๊บๆก่อน
วิวภูเขาหลักพันล้านแล้วค่ะพี่น้อง
หลับแล้ว
มาอยู่ที่วัดล่องกาหมาตัวนี้
เช้ามันวิ่งอยู่
เพิ่นว่ามันหูหลายทักทาย
ร่องก็แลนด์
ลงมาจากวัดแล้วนะคะ
เราจะขึ้นไปกินข้าวเช้าสวยๆเติบ
จะเข้าที่พักค่ะสวยไหมคะ นี่คือ ล่องกล้าแลนด์ค่ะ เราจะไปกินอาหารเช้า มาสามาสวยในจักหน่อยค่ะ ไปเลาะไปเที่ยว
บ่
อยู่ชั้นสองนะคะ ดูสิสวยมาก มีต้นซากุระนำอ่ะ เริ่มเก็บของเข้ารถแล้วก็ไปกินข้าวเช้า เพื่อจะไปท่องเที่ยวในจุดต่อไป
มาแล้วสวยมากตอนเช้า
หลายเลยค่ะ นักท่องเที่ยว
สวยมาก
เขาเจ้าออกไปแน่ก็มี
ยายจำจำหนึ่ง
อันนี้คือ ที่พักค่ะ
จ้ะ
มีบ้านเป็นหลังๆ แล้วก็เป็นห้องรวม อันนี้เจ้าของ เนี่ยทางขึ้นไปกินข้าว จะแม่นงามหลาย สวยจริงๆค่ะ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง อยู่ชั้นบนสุด มีภูเขา ตรงนี้มีจุดกางเต็นท์พร้อม
ขอเชิญนะคะ อาหารเช้า
อาหารที่เตรียมไว้มีอะไรบ้างเอ่ย
อร่อยมาก สวยมากค่ะหรูหรามากเลย
มีน้ำส้มอร่อย มีชากาแฟ
เพลงก็เพราะยุคเก้าศูนย์เลยค่ะ
ขนมปังปิ้ง
อืม
มีผลไม
นี่ขนม้ปัง
มีอาหารว่างของกินยามเช้าหลายอันหลายอย่าง
ข้าวต้มก่อนดีกว่า
อ่ะ เลือก
มา
เลือก
เราจะสวยมายุ่งหัวหยองแล้ว
ขาดไม่ได้คือน้ำส้ม <laughs> ช่วงนี้มันจะเป็นน้ำส้มแท้ๆ
วันหลังจะกินไม่เยอะใช่ไหม ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ ดื่มกาแฟเก้าดีคอฟฟี่พาร์ทหอมหอม ดื่มแล้วสุขภาพดี